สวัสดีครับ ประกอบเป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีอายุแค่เพียง สิบห้า ปี ประกอบนั้นได้ศึกษาอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งของหมู่บ้าน ประกอบนั้นได้ศึกษาอยู่ในระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่สามหรือว่าม สาม นั่นแหละครับ ประกอบนั้นถือว่าเป็นเด็กดีมากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เพราะในตอนที่ประกอบเลิกเรียนมา ประกอบก็มักที่จะทำงานบ้าน เช่น กวาดบ้านถูบ้านแล้วก็ตักน้ำใส่ตุ่มให้เต็ม เพื่อรอให้พ่อกับแม่กลับมาจากการทำไร่ทำนา โดยที่ประกอบจะไม่บ่นอะไรเลยสักคำ พอวันเสาร์วันอาทิตย์ ซึ่งเป็นวันที่ประกอบไม่ได้ไปโรงเรียน ประกอบก็มักจะไปรับจ้างเก็บดอกเห็ด และก็ผสมขี้เลื่อยเพื่อที่จะให้เขาอัดก้อนทำเป็นก้อนเชื้อเห็ดต่อไป ส่วนผลการเรียนของประกอบนั้นก็ถือได้ว่าประกอบมีผลการเรียนค่อนข้างไปในทางที่ดีเลยทีเดียว จนชาวบ้านร้านตลาดคนอื่นๆ รู้สึกอิจฉาพ่อและแม่ของประกอบมาก จนเวลาได้เดินหมุนเวียนผ่านไปจนมาถึง เวลาช่วงหัวค่ำของวันหนึ่ง วันนั้น หลังจากที่ประกอบและครอบครัวได้กินข้าวกันอิ่มดีแล้ว พ่อของประกอบจึงเอ่ยถามประกอบขึ้นมาว่า
พรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของประกอบแล้วใช่ไหม
ประกอบจึงตอบคำถามพ่อไปว่า ใช่แล้วครับ พ่อพรุ่งนี้ก็เป็นวันเกิดของผมครับ
ถ้างั้นตอนเย็นวันพรุ่งนี้ประกอบไปขุดเอาหน่อไม้ที่ป่าไผ่หลังหมู่บ้านทีนะ พ่อจะให้แม่ทำแกงหน่อไม้ใส่หมูที่ประกอบชอบให้ ประกอบกินนะ
เสียงของพ่อกล่าวขึ้นกับประกอบได้ครับ พ่อว่าแต่พ่อจะให้ผมขุดเอามามากไหมครับ เสียงของประกอบเอ่ยถามพ่อออกมา
ขุดเอามาเต็มย่ามสะพายของประกอบก่อนก็ได้ลูก เพราะถ้าเหลือจากการที่เราใช้แกงแล้ว พ่อก็จะให้แม่ต้มไปวางขายที่ตลาดในหมู่บ้านด้วย
ได้ครับ พ่อเสียงของประกอบตอบพ่อออกมาก่อน ที่ประกอบจะเดินเข้าห้องนอนไป พอเวลาได้เดินหมุนเวียนผ่านไปอีกครั้ง จนช่วงเวลามาถึงเวลาประมาณสี่โมงเย็นของวันถัดมาช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ประกอบเลิกเรียนมาถึงบ้าน ประกอบนั้นจึงได้รีบเปลี่ยนชุด แล้วรีบวิ่งเพื่อหาจอบและเสียม เพื่อที่ประกอบจะเอาไปใช้ขุดหาหน่อไม้ พอหลังจากที่ประกอบเจอจอบและเสียมทั้งคู่ ประกอบจึงรีบหยิบเอาย่ามสะพาย และรีบเดินมุ่งหน้าไปยังป่าไผ่หลังหมู่บ้านในทันที ป่าไผ่หลังหมู่บ้านป่านี้ เป็นป่าไผ่ของหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์อยู่มาก ไม่ว่าจะเป็นใครในหมู่บ้านก็มีสิทธิ์ที่จะเข้ามาเก็บหาหน่อไม้ได้ แต่มันก็ชอบมีบางคนชอบลือกันว่า ป่าไผ่หลังหมู่บ้านแห่งนี้เคยใช้เป็นลานประหารเก่ามาก่อน เพราะฉะนั้นจึงไม่ค่อยมีคนมาหาหน่อไม้ในป่าไผ่นี้สักเท่าไหร่ เวลาได้เดินไปอย่างช้าๆ พร้อมกับการก้าวเท้าเดินไปเรื่อยๆของประกอบ ในเวลาอีกไม่นานมาก เมื่อประกอบเดินมาถึงป่าไผ่หลังหมู่บ้านแห่งนั้น เวลานั้นก็เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นแล้วเห็นจะได้ ประกอบจึงได้เริ่มลงมือขุดหาหน่อไม้อย่างเร่งรีบ จนเวลาได้เดินผ่านไปนานอยู่พอสมควร ประกอบกับว่าเวลานั้นก็เป็นเวลาหกโมงเย็นกว่าๆแล้วเห็นจะได้ ดวงตะวันที่ลอยอยู่สูง มันก็ค่อยๆคล้อยต่ำลงมาเรื่อยๆในที่สุด เวลานั้นประกอบก็ได้หน่อไม้จวนจะเต็มย่ามสะพายอยู่แล้ว ฉับพลันในเวลานั้น ประกอบก็ได้ยินเสียงสวบสาบอยู่รอบๆบริเวณกอไผ่ที่ประกอบยืนอยู่ในตอนนี้ ประกอบจึงได้เหลียวมองไปทางที่ต้นเสียงนั้นอย่างช้าๆ แต่ทว่าประกอบก็ไม่พบเห็นสิ่งผิดแปลก และประกอบก็ไม่เห็นมีใครหรืออะไร ที่จะมาแกล้งตนให้ตกใจเลย ประกอบจึงหันกลับมาและลงมือขุดหาหน่อไม้ต่อในเวลาไม่นานมาก ประกอบก็ได้ยินเสียงที่ผิดปกติอีกครั้ง ครั้งนี้ประกอบได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากของอะไรหนักๆเดิน ตรงมาที่ประกอบยืนอยู่ ประกอบได้แต่ยืนตัวสั่นงานงก อยู่กับที่จนเสียงเสียงนั้น มันมาหยุดตรงที่หน้าของประกอบทันใดนั้น จึงได้มีเสียงหัวเราะดังขึ้นทั่วป่าไผ่เมื่อประกอบได้ยินอย่างนั้นแล้ว ประกอบจึงทิ้งสิ่งของที่มีอยู่ในตัวทิ้งไป ประกอบจึงรีบวิ่งและแหกปากตะโกนไปด้วยว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหลอก ขอบคุณครับ